ครับ สวัสดีครับ แม่วะเซอร์วิสนะครับ จะมาแนะนำฟังก์ชันกล้องนะครับ เป็นไมค์คุยโต้ตอบกันนะครับ ของ fnk vision นี่นี่ครับ แดงๆเนี่ยครับ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แอป fnk vision นะครับเนี่ยครับ แอปตัวนี้นะครับผมจะแนะนำนิดนึงนะกดมานิดนึงนะครับ นี่นะครับ ในกรณีเราเวลาปกติแล้วเราคุยผ่านกล้องนะครับ มันจะเป็นรูปไมค์ไมค์นะครับ เนี่ยครับ ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวโหลดแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นรูปไมค์ตรงนี้ไหมครับ เวลาเราจะคุยผ่านกล้องเราก็ต้องกดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็กดแช่นะครับ แล้วก็เราก็พูดโลโลโลพูดเสร็จแล้วก็ปล่อย เห็นไหมครับ อ่า อันนี้ลำโพงจากกล้องนะฮะ ปิดก่อนนะครับ มันมันมันกวนกัน มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ คุยเสร็จแล้วก็ปล่อย ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับคนแก่หรือบางคนนะครับ ไม่ค่อยสะดวกกดแจกดแช่ กดแช่ กดปล่อยนะครับเราจะมาทำตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ เห็นไข่ปลาสามจุดตรงนี้ไหมครับ กดตรงนี้ตรงนี้ครับ นะครับ เราจะมาเปลี่ยนฟังก์ชันนะครับ เห็นคำว่าการตั้งการตั้งค่าฟังก์ชันพื้นฐานไหมครับ ตรงนี้ครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ กดตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่ครับ แล้วก็หาคำว่าวิธีสั่งงานด้วยเสียงเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ มันจะปรับได้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับนี่ครับ ของเดิมมันมันจะติ๊กอยู่สั่งงานด้วยเสียงทางเดียวนะครับ ที่เป็นรูปไมโครโฟนเมื่อกี้ครับ กดแช่พูดพูดเสร็จแล้วก็ปล่อย เราจะเปลี่ยนนะครับ เป็นโหมดสองทางเหมือนเราโทรเฟซโทรไลน์นะครับ เหมือนเราโทรศัพท์ครับ กดแตะตรงนี้นะครับฮะมันก็จะติ๊กอ่าติ๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็กลับมาตรงนี้นะครับนะครับ จากไมค์ตรงนี้มันจะเปลี่ยนเป็นรูปโทรศัพท์เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นไหมฮะ เวลาเราจะคุยทางผ่านกล้องเราไม่ต้องกดแช่แล้วนะครับ เราแค่กดให้มันเป็นสีแดงเหมือนเราโทรศัพท์ครับนะครับ แต่เวลากดไปเนี่ยมันจะไม่มีเสียงโทรเหมือนเฟซเหมือนไลน์ตึ๊ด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 นะครับ มันเป็นแค่คุยผ่านเป็นอินเตอร์คอมไม่ใช่ดูนะครับ เดี๋ยวกดให้มันเป็นสีแดงๆนะครับเนี่ยครับ เนี่ยแดงๆเห็นไหมครับ แล้วเราก็คุยโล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 ได้ยินเสียงไหมครับโลโลโลอันนี้มันหอนนะครับ มันอยู่ใกล้กันนะครับ เราคุยเหมือนเฟซเหมือนไลน์แหละครับ คุยอย่างนี้ฮะนะฮะคนที่กล้องคุยมาเราก็ได้ยินนะครับ เราคุยจากตรงนี้ไปคนที่อยู่ที่บ้านมีกล้องเขาก็ได้ยินเรานะฮะ เราคุยผ่านตรงนี้นะครับ พอเราคุยเสร็จนะครับเราก็วางสายนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ วางสายนะครับ แค่นั้นเองครับปิดลำโพงนิดนึงนะมันอยู่ใกล้กันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาเรียกว่าโหมดโหมดสองทางนะครับ คุยเหมือนโทรศัพท์นะครับ มันเหมาะสำหรับคนเฒ่าคนแก่นะครับ เวลาจะคุยกับคนที่บ้านหรืออะไรก็ตามนะฮะ อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหน แบบนี้ก็จะสะดวกกดทีเดียวก็คุยได้เลยนี่ครับโลโลโลนะครับ คุยได้เลยฮะไม่ต้องทำอะไรเหมือนเฟซเหมือนไลน์เลยเลยนะครับ คุยเสร็จแล้วก็ปิดอ่าปิดนะครับ คุยเสร็จนะครับ แค่นี้เองครับ นะครับปิดลำโพงกันนะครับ แล้วก็โหมดโหมดพวกนี้นะครับ มันจะเป็นเฉพาะตัวนะครับ ไม่ใช่ว่าสมมุติว่าเรามีกล้องอยู่สามตัวสี่ตัวแล้วปรับตัวเดียวแล้วมันจะไปหมดทั้งทั้งสามสี่ตัวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ปรับตัวไหนก็จะเป็นตัวนั้นนะครับ ตัวอื่นที่เราไม่ได้ปรับมันก็จะเป็นรูปไมค์เฉยๆกดแช่คุยคุยเสร็จแล้วปล่อยนะฮะแต่ถ้าเราอยากจะเน้นเฉพาะตัวไหนที่เราจะคุยบ่อยๆแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ ที่ผมบอกนะครับไข่ปลาสามจุดตรงนี้ฮะนี่อย่าลืมนะ แล้วก็มาคำว่าการตั้งค่าพื้นฐานตรงนี้นะครับนี่ครับ นะครับการวิธีสั่งงานด้วยเสียงกดไปเลยนะครับนี่ครับ นะฮะมันติ๊กอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับของเดิมมันมันจะติ๊กอยู่ด้านบนนะครับติ๊กอยู่ด้านบนแล้วติ๊กตรงข้างล่างเลยนะครับมันก็จะเป็นเสียงสองทางก็น่าจะสะดวกนะครับเวลาคุยอย่างเงี้ยเราไม่ต้องมานั่งกดแช่ คุยเหมือนเฟซเหมือนไลน์เลยครับคุยเสร็จแล้วก็วางสายกดตรงนี้ฮะ นะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันเฉพาะตัวนะครับฟังก์ชันอื่นที่ผมทำคลิปไว้แล้วก็ดูย้อนหลังนั้นนะครับที่ผมทำคลิปไว้นะครับเป็น F app fnk vision นะครับแอปจะเป็นสีแดงๆนะครับนะครับตรงนี้นะฮะให้ดูแล้วก่อนนะครับเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะแอปแดงๆนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้นะครับแม่วะเซอร์วิสยินดีให้บริการครับอำเภอเถินนะครับผม กล้องวงจรปิดไฟโซลาร์เซลล์ไฟฟ้าบ้านนะครับสวัสดีครับ